อ๋อฝนตกหรือเปล่าเนี่ยฝนไม่ตกเลิกงานแล้วนะจ๊ะ เลิกงานแล้วค่ะอันนี้เพิ่งจะ 4:57 นะคะทุกคนวิ่งหนีออกจากที่ทำงาน 4:57 จ้าบรรยากาศเหมือน2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มไปแล้วเฮ้ยฝนลงเม็ด แต่ไม่เป็นไร อ้าวไม่มีกุญแจเปิดอีกกุญแจอยู่ในกระเป๋าโอ ขออนุญาตคุยกุญแจก่อนนะคะ <laughs> วันนี้ได้ขวดมาด้วย <laughs> ประตูรั้วจงเปิด <laughs> ใช้เวทมนต์ในการเปิดประตูไปค่ะทุกคน หนีกลับบ้านจ้าไม่อยู่นะจ้า วันนี้ ได้คนละ22ห้องนะคะ22ห้องถ้าเป็นสำหรับช่อเด้อก็โอเคอยู่สำหรับช่อนะช่อ20ห้องบางที20ห้องก็ทำคนเดียวจนถึง4 โมงเย็นก็ได้นั่งพักชั่วโมงหนึ่งวันนี้ก็เหมือนกันนะคะได้22ห้อง ลูกค้าเยอะลูกค้าแบบ บุ๊กเต็มเอียดเอียดตลอดนะคะอาทิตย์นี้จะมีพนักงานมาจาก อาทิตย์นี้จะมีพนักงานสแกนดิตสาขาอื่นนะคะมาทานข้าวที่สแกนดิตสาขาวัคดอนนะคะประมาณ 1,100 เท่าไหร่นี่นะคะทุกคนเมื่อเช้าเขาแจ้งมาเนาะช่อก็เลยแบบเอ๊ะทำไมต้องให้พนักงานที่อื่นมากินข้าวที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราดึงยอดกันหรือเปล่าดึงยอดที่หมายถึงแบบว่าทำยอด เขาเรียกอะไรนะคะเหมือนเราขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่สแกนดิตเขา bjuda หมายถึงเขาแบบเหมือนว่าซื้อให้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนซื้อเลี้ยงเหมือนเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่า bjuda เนาะ เอ้าเพื่อนช่วยคนนึงไปไหนอ่ะ วันนี้ทำงานอยู่6คนนะคะทำงานอยู่6คนมีเสร็จอยู่แค่2คนนะคะซึ่งถามว่าช่ออยากช่วยไหมช่อก็อยากช่วยนะแต่ด้วยความที่ร่างกายตัวช่อเองอ่ะมันไม่ไหวไงคะทุกคน ด้วยความที่ร่างกายของเราอ่ะมันไม่ไหวตัวช่อเองอ่ะช่อรู้ว่าช่อไม่ไหว20ห้อง22ห้องทุกคนได้เท่ากันหมดแต่ว่าจะให้ช่อแบบเสร็จห้องตัวเองแล้วไปช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงคะ ช่อกลัวมากเลยเสียงเครื่องบินแบบนี้เหมือนเขาจะทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะตอนนี้เหมือนมัน sensitive อะค่ะตัวช่อเองนั่นแหละ sensitive <laughs> ได้ยินเสียงเครื่องบินไม่ได้ ตอนนี้ก็คือกลับบ้านนะคะเพื่อนก็ถามว่า เพื่อนที่เสร็จด้วยกันอะถามว่าเราไปช่วยไหมช่อก็เลยบอกว่าถ้าเธอไปช่วยก็ช่วยได้นะแต่ว่าฉันขอไม่ไปช่วยเพราะว่าช่อเหนื่อยแล้วนะคะช่อบอกว่าช่อเหนื่อยแล้วช่อไม่สามารถทำได้เพราะว่าอาทิตย์นี้นะคะช่อหยุดแค่วันเดียวทำงาน6วันหยุดแค่วันเดียว ก็จะทำให้ร่างกายเราพังนะคะเพราะว่าเราไม่ได้จะทำแค่อาทิตย์2อาทิตย์เนาะเราไม่รู้ว่าเราจะกลับประเทศไทยเมื่อไหร่อะก็เลยแบบ รักษาตัวเองไว้ก่อนดีกว่า เพื่อนมา โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ บรรยากาศ5 โมงเองอ่ะ อันนี้เพิ่งจะ5 โมงเองนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมืดมากนะคะ ตอนนี้4 โมงประมาณ4 โมง4 โมง 5หรือ4 โมง 15พระอาทิตย์ก็ลงดินแล้วค่ะทุกคน
ถึงบ้านแล้ว ยังมีความแบบเย็นๆอยู่นะคะ ก็ยังใส่เสื้อตัวนี้ก่อนประมาณสัก15 นาที แฟนน่าจะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ค่ะ เพราะว่าเข้ามาในบ้านแทนที่จะอุ่นกลับเย็น ช่อก็เดินดูจ้ะว่านางเปิดหน้าต่างตรงไหนไว้หรือเปล่าโน่น ไปเปิดห้องตากผ้าไว้ค่ะ เหมือนว่าไม่ให้มันอับอะเนาะนางก็คงจะแบบเปิดไว้หน่อยนึงแต่มันก็เย็นอะนางลืมปิดนะคะ ทุกคน ถึงบ้านยังไม่วางเวฟอาหารยังไม่เสร็จเลย เพื่อนโทรมากันแน่นละเขาเรียกอะไรกันแน่นละโทรมาบ่นนะคะ นางก็บอกว่า ถึงบ้านแล้วเหรอช่อบอกว่าถึงบ้านแล้วทำไมไม่มีน้ำใจขึ้นมาดูกันเลย อะไรอย่างเงี้ยช่อก็เลยบอกว่า ช่อเห็นแล้วช่อได้ยินแล้ว แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ขึ้นลิฟต์มาพร้อมกับช่อน่ะเขาก็บอกอยู่บอกว่าให้ทิ้งห้อง แล้วนางก็บอกว่าทิ้งได้ไงลูกค้าจองช่อก็เลยบอกว่า แล้วมันใช่ความผิดของเราเหรอ ถ้าเกิดว่าหัวหน้าเขาต้องการถ้าเกิดว่า ลูกค้าจองอ่ะ หัวหน้าก็ต้องหาคนมาเพิ่ม ไม่ใช่ให้เราไม่ใช่ให้มาเร่งงานแบบนี้ และอีกอย่างก็คือเราได้ห้องเท่ากัน จะมาบอกว่าช่อไม่มีน้ำใจไม่ได้นะคะช่อเขาบอกว่าทำไมช่อไม่มีน้ำใจไปดูเพื่อนเลย ชอบไปดูค่ะ แต่จะให้ช่อช่วยช่อไม่ช่วยเด้อ นะคะ แต่ก่อนทำงานกับคนไทยอ่ะ เข้างานตารางงานอ่ะเข้างาน10 โมง วันจันทร์ถึงวันศุกร์เข้างาน10 โมงเลิก2 ทุ่มนะคะ ถามว่าชอบมีน้ำใจไหม เต็มที่บางทีไก่ไม่มีอะไรไม่มีกับข้าวไอ้ผักไม่มี ต้องจ่ายค่ารถเองไปซื้อผักให้เขา ต้องขึ้นต้องไปแต่เช้า เพื่อที่จะไปหั่นไก่ให้เขา3-4 ชั่วโมงไม่เคยว่านะคะ ด้วยความที่น้ำใจพอมาทำงานกับคนสวีเดนปุ๊บเหมือนมันเป็นการสอนเราค่ะว่า เวลาเวลาก็คือเวลานะคะ ถ้าเกิดไม่เสร็จอ่ะ คุณก็ต้องเคลียร์ของคุณเอาเอง สรุปแล้วเพื่อนช่อก็ทำงานล่วงเวลานะคะ วันนี้เขาได้ทำงานล่วงเวลา ถามว่าเขาได้ตังค์ไหม เขาไม่ได้ตังค์นะคะ แต่เขาจะได้เวลาแทน แต่เขาจะได้ เก็บชั่วโมงแทนนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ช่อก็เลยแบบว่า เออถ้าจะงอนหรือว่าจะน้อยใจก็ไม่เป็นไรนะคะยอมให้น้อยใจยอมให้งอนนะคะ เพราะว่าเราให้เหตุผลไปแล้วในเมื่อจะไม่รับฟังกันก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือให้เหตุผลไปแล้วว่าทำไมเราถึงไม่ช่วยนะคะขนาดหัวหน้ายังไม่โทรมาเอ็ดหัวหน้ายังไม่โทรมา บ่นเลย <laughs> คุณเป็นใคร ถ้าอยากทำชั่วโมงต่อก็ได้ แต่ว่าเราเหนื่อยที่จะทำแล้วไงคะก็กลับบ้านดีกว่านะคะทำงานกัน6คนก็ทำงาน6คนเสร็จกันอยู่2คนอีก4คนทำอะไรจ้าไม่เอาจ้าไม่ไหวจ้ากลับบ้านจ้าหนีเลยจ้างานเราเสร็จแล้วคือหน้าที่ของเราก็คือแค่นั้นนะคะ ส่วนอย่างอื่นถ้าจะให้ทำถามความสมัครใจก่อน ถ้าเราบอกว่าอยากคือเราก็ทำได้ แต่อันนี้เราไม่อยากไงคะเราเหนื่อยแล้วอะ มาบ่นเฉยๆ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆเด้อ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ทุกๆคนเลย <laughs> ไปแล้วจ้ะ